สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมกลุ่ม NPN ครับ จะมานำเสนอการบ้านวิชา Computer Animation ครั้งที่ 2 ครับที่การบ้านในครั้งนี้ครับ มีหัวข้อว่า Movement in Time ครับ การบ้านนี้มี 2 ข้อด้วยกันครับ ก็คือข้อแรกเนี่ยครับจะเกี่ยวกับการ deform ของ object ครับ ส่วนข้อที่ 2 เกี่ยวกับ interpolation ครับอันนี้เราจะมาดูการบ้านข้อแรกก่อนเลยครับ การบ้านข้อแรกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ในจอครับจะเป็นหุ่นซึ่งกลุ่มของผมใช้ในการบ้านครั้งที่แล้วครับ ตอนนี้กลุ่มผมเนี่ยจะเอามาทำให้มันบูดเบี้ยวครับ ซึ่งก็เป็นการ deform อย่างหนึ่งครับ อันนี้ครับจะเห็นได้ครับว่าหุ่นเนี่ยมันบูบี้บูบี้ครับยืดหดยืดหดเป็นจังหวะจังหวะครับนั่นก็เป็นการ deform เขาตามโจทย์ต้องการครับ แล้ว ดูการบ้านข้อที่2กันนะครับ เกี่ยวกับการ interpolation ครับผมขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับการบ้านข้อนี้เนี่ยครับของกลุ่มผมจะมี อุปกรณ์หลักๆ 2 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ keyframe 2 keyframe ครับ เอาที่สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยครับก็คือการปรับ keyframe แรกครับพอผมปรับ keyframe นี้เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะปรับ keyframe ครั้งที่2ครับแล้วก็จะสั่งให้ตัวเฟรมเนี่ยครับสามารถเปลี่ยนได้จาก keyframe 1ไปเป็นเฟรมตัวที่2ครับด้วยหลักการ interpolation แบบต่างๆนะครับอันนี้ผมกำลังปรับ keyframe ที่2อยู่นะครับจากที่ปรับ keyframe แรกเสร็จแล้ว นะครับเมื่อผมปรับเสร็จแล้วผมก็จะสั่งให้มันเคลื่อนที่ครับ เคลื่อนที่สวยงามครับ การเคลื่อนที่แบบเมื่อกี้ครับเรียกว่า linear interpolation ครับ คือจะสังเกตได้ครับว่า มันจะเคลื่อนที่ได้ ค่อนข้างคงที่ครับด้วยความเร็วค่อนข้างคงที่ อันนี้เราจะมาดูแบบ quadratic กันนะครับ ครับ การเคลื่อนที่เมื่อกี้ครับจะสังเกตได้ครับว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าครับแล้วมันจะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆช่วงหลังครับ อันนี้มาดูแบบสุดท้ายกันนะครับ แบบที่ 3 เรียกว่า cosine interpolation ครับ ที่การเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยครับมันก็การเคลื่อนที่แบบตามกราฟ โคไซน์ครับ ที่ถ้าเกิดมองอย่างนี้ครับ ก็อาจจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ต่างจาก linear มากครับ แต่ว่าการ interpolate แบบนี้นะครับจะสำคัญมากครับในการเคลื่อนที่ หลาย ๆ แบบติดต่อกันครับ มันจะทำให้ เคลื่อนที่ได้smooth มากกว่าครับ แล้วนี้พอดูเรื่องของแอปพลิเคชันเสร็จแล้วครับก็จะมาดูเรื่องของ coding กันนะครับ แล้วที่ผมจะอธิบายตอนแรกอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ สมการที่ผมใช้ interpolate นะครับ method นี้เลยครับ และสมการนี้นะครับคือสมการของ linear interpolation นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น quadratic interpolation นะครับ ส่วนอันสุดท้ายครับ อันนี้ครับก็คือ cosine interpolation ที่ว่าเมื่อกี้ครับ แล้ว ในส่วนของ Display ครับของกลุ่มผมก็แบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆครับก็คือโหมด 1 กับโหมด 2 ครับ สิ่งที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยครับก็คือโหมด 1 นะครับ ของผมจะมีการปรับสเกลอยู่เรื่อยๆครับ การปรับสเกลใน ทุก Object ข้างในตัวหุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโหมด 2 ครับ ก็จะมีการคำนวณ
ในส่วนของผมนะครับ เริ่มแรก
interpolation แทนครับ
ใน การเซฟ keyframe ครับ
ในทุก Object ครับ
จะเซฟไว้ในตัวแปรชื่อ O
แล้วก็สเกลก็ปล่อยให้มันคงที่ไว้อย่างนั้นครับ
แล้วก็ การ หมุนของ angle ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เก็บ
ครับในส่วนอื่นๆในโปรแกรมนะครับ ก็มีการปรับปรุงนิดหน่อยครับ อย่างเช่นเซตให้
ก็จะเก็บ
จะให้มัน
ตัวแปร keyframe ปัจจุบันไว้ในตัวแปร
สามารถ แก้ค่า
u
ตาม Object นั้นๆได้ครับ
ตัวแปร transform
ก็ไม่ได้ต่างจากในการบ้านครั้งที่แล้วมากนักครับ
เราก็จะมาใช้สมการ
งั้นผมก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ
interpolation คำนวณ rate ครับ